สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับก็มาพบกับทางช่องคนเกษตร จชตนะครับ วันนี้ มาให้ท่านได้ชมการแต่งกิ่ง ทุเรียนมูซังคิงนะครับตัวนี้เป็น กิ่งแพนหรือว่ากิ่งข้างนะครับ แล้วก็ ยอด หรือว่า กิ่งข้างนะครับตอนนี้มีเฉพาะกิ่งแพนกิ่งข้างเท่านั้นนะครับนี่ ที่ท่านเห็นนะครับ กิ่งยังไม่เวียนนะครับ ก็มียอดใหม่นี้นะครับต่อไปก็คงจะ เป็นกิ่งเวียน นะครับ ให้ท่านได้ชมการแต่งนะครับว่า ประโยชน์ของการแต่งนะครับ และก็ทำไมต้องแต่งแบบนี้ แต่งแบบนี้แล้วต้องแต่งอีกไหมนะครับท่านผู้ชมครับ มาชมใกล้ๆนะครับนี่เป็นกิ่งแพนนะครับ กิ่งข้างเวลาเขาจะแตกมาเขาจะ แตกข้าง ก่อนนะครับ จนกว่าสูงประมาณ เกือบเท่าเรานะครับก็จะเริ่มมี ยอดแล้วก็ตาที่ เป็นกิ่งเวียนนะครับ นี่นะครับ ต่อไปกิ่งพวกนี้ก็จะวนนะครับ นี่ให้ท่านได้ชมนะครับว่าการแต่งนะครับ ให้เราไล่แต่งจากข้างล่างก่อนนะครับ เทคนิคการแต่งอันนี้ผมแต่งไว้ เมื่อวานนะครับเมื่อวานตอนเย็น ไล่แต่งนะครับนี่เราดูเราไว้จากล่างเลยก็ไม่เป็นไรนะครับ ไล่แต่งนะครับช่วงนี้นะครับ การแต่งของผมจะใช้เทคนิค 70:30 นะครับนั่นก็คือเอาออก 70% นะครับแล้วก็จะเหลือ ประมาณ 30% นะครับนี่ นะครับ กิ่งนี้ก็ประมาณ30กว่านะครับเพราะว่า เป็นกิ่งใหญ่ เราก็ต้อง ให้มีใบไว้พอสมควรเพื่อที่จะ สร้างอาหารนะครับ แล้วก็กิ่งถัดไปครับเป็นกิ่งที่2นั่นนะครับ นี่นะครับ กิ่งต่อไปครับกิ่งที่3เนี่ยเราแต่งจากข้างล่างไปเรื่อยๆนะครับ กิ่งที่4กิ่งที่5กิ่งที่6กิ่งที่7กิ่งที่8กิ่งที่9กิ่งที่10นะครับอันนี้ เราแต่งโดยการ คลิปนะครับกิ่งแขนงพวกนี้ออกนะครับกิ่งข้างพวกนี้ออก นี่นะครับพวกนี้เราคลิปออกได้เลยนะครับ เพื่อ ให้กิ่งนี้โตนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับสองกิ่งนี้เราเลี้ยงไปก่อนนะครับถ้าหากว่ามัน ใกล้กันนะครับต่อไป เราค่อยตัดสินใจนะครับ ว่าจะเอากิ่งนี้ออก นะครับหรือจะเอากิ่งนี้ออก เราค่อยดูระยะห่างท่านดูดีนะครับระหว่างกิ่งนี้ นี่นะครับสองกิ่งนี้ แต่กิ่งนี้มันต่ำ แต่มันสวยอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ระยะชิดนี่มันชิดเกินนะครับสองกิ่งนี้ สามกิ่งนี้1 2 3มันอยู่ชิดกันอาจจะเอากิ่งนี้ออกนะครับ หรือ ทิ้งกิ่งนี้ ในอนาคตทิ้งกิ่งนี้พอทิ้งกิ่งนี้กิ่งนี้ก็ต้องทิ้งนะครับเพราะมันอยู่ใกล้กันแน่นอนตอนนี้เราไว้เพื่อให้เขาได้ช่วยกันสร้างอาหารก่อนนะครับ วิธีการแต่งก็คือเนี่ยนะครับเราตัดออกนะครับ ก็คือเทคนิค30นะครับ30 70 30ก็คือเนี่ยเหลือ นะครับเหลือยอดเหลือใบ แล้วก็นี่ 70% นะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ ก็นำมาฝาก FC นะครับแล้วก็ กิ่งพวกนี้เราก็ออกไว้พลางๆได้เลยนะครับเพราะต่อไปมันก็ต้องชิดนะครับนี่เราก็ตัดนี่เราเห็นแล้วครับความห่างนะครับพอต่อไปอย่างน้อยต้องให้ได้ประมาณ 40-50 เซนนะครับเพื่อที่จะเวลาเขาเป็นผล ให้ลูกจะได้ไม่มาโดนกิ่งล่างนี้นะครับ แต่ตอนเล็กๆเราก็ไว้ชิดไว้ก่อนได้นะครับเพื่อที่จะ ให้เขาได้สร้างอาหารนี่ที่ท่านเห็นนี่นะครับเห็นไหม นี่เราเว้นไว้เลยนะครับนี่ ไม่ต้องไว้นะครับเว้นไว้เลย แล้วก็นี้ยังเล็กอยู่อีกเราค่อยแต่งนะครับอันนี้เราค่อยแต่ง ก็นำมาฝาก FC นะครับการแต่ง กิ่งทุเรียนนะครับเราสามารถแต่งได้ตั้งแต่เล็กๆแต่เราไม่ต้องแต่ง เรียกว่า ให้มัน มากสักทีเดียวนะครับ นี่อย่างพวกนี้ต่อไปก็ต้องเอาออกนะครับนี่ ต้องเอาออกนะครับเดี๋ยวผมหลงแสดงว่าหลงเมื่อคืนครับนี่เอาออกได้เลยนะสองกิ่งนี้นะครับ เมื่อวานหลงนะครับนี่ต้องเอาออกนะครับไม่นั้นมันจะทึบ นี่สองกิ่งนี้นะครับเอาออกนะครับเอาออกด้วยนี่ถ้าท่านเห็นนี่นะครับ ออกการที่มันทึบนะครับจะเป็นปัญหาในช่วงของ ฤดูฝนนะครับฤดูฝนจะมีปัญหา พวก ราใบติดนะครับ นี่นะครับ ก็เอามาฝากครับเทคนิคง่ายๆ ท่านอยากจะให้มันสวยนะครับอยากจะให้สวยให้ดูสวยกว่านี้ ก็ใช้เชือกนะครับผูกตรงนี้เลยนะครับ ผูกตรงที่ 30% เนี่ยครับ เว้นที่ 70 นี้ไว้ ก็เอาขวดน้ำพลลิตรนะครับน้ำ5 บาทเนี่ย ใส่น้ำนะครับแล้วก็โยง เวลาตัดหญ้าเราก็เลื่อนขวดน้ำออกได้นะครับ ตามที่ผมได้เคยทำคลิปแล้วนะครับนะ กิ่งนี้ก็เหมือนกันเราอยากให้มัน กางออกหน่อยเราก็จะเชือกโยงนะครับทุกกิ่งใช้เชือกโยงได้หมดแต่ถ้าเราไม่โยงก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว พอเขายืดออกนะครับ เขายืดออก น้ำหนัก ก็จะเยอะขึ้นนะครับน้ำหนักของกิ่งแขนงน้ำหนักของกิ่งใบ จะทิ้งตัว ลงอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับเพราะว่าช่วงนี้พอเราเอากิ่งพวกนี้ ออกหมดแล้วนะครับอาหารที่สะสมอยู่ในต้นนะครับก็จะมาเลี้ยงพวกนี้อย่างเต็มที่นะครับ ก็จะมาเลี้ยงอาหารพวกนี้จะมาเลี้ยงกิ่งพวกนี้อย่างเต็มที่เลี้ยงกิ่งเลี้ยงใบพวกนี้อย่างเต็มที่ แล้วก็น้ำหนักเดี๋ยวก็จะทิ้งตัวลงเยอะนะครับอันนี้ ก็แล้วแต่นะครับแต่กิ่งพวกนี้มันสามารถที่จะ ทิ้งตัวได้สบายๆนะครับยกเว้นว่ากิ่งมัน ใหญ่ๆแล้วขึ้นคู่อย่างนี้ไม่ได้นะครับถ้าขึ้นคู่ อย่างนี้ไม่ได้แต่แบบนี้ถือว่ายังได้อยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านใจร้อนกลัวมันจะ ขึ้นอย่างนี้นะครับ องศาไม่ได้ <coughs> ท่านก็สามารถที่จะ ใช้เชือกนะครับผูกในตำแหน่งที่ 30% ที่ผมบอกนะครับ 30% คือจากยอด นะครับ ผูกเชือกโยงไป นะครับ สำหรับต้นนู้นนะครับก็เป็นต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ ต่อไปก็คงจะต้อง โน้มนะครับอาจจะโน้มต้นนี้ไปหรือว่าดึงต้นนี้มา ให้ต้นนี้โตอีกหน่อยนึงนะครับเราก็จะได้เป็นการเสริมรากนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเอาตามาติดนะครับ มาเสียบข้าง พอติดก็จะกลายเป็นต้นคู่ การเติบโตก็จะโต กว่าต้นนี้นะครับเพราะว่า ต้นนี้ปลูกหลังต้นนู้นเป็นต้นทุเรียนพื้นเมืองที่ปลูกไว้ก่อนนะครับ ก็สามารถทำเป็นต้นคู่ก็ได้นะครับ หรือให้เขาโตมาหน่อยนึงนะครับ เราก็สามารถดึงเข้าหากันนะครับแล้วก็ ทำการทาบเป็นต้นเดียวกันนะครับ ครับก็อีกหนึ่งคลิปนะครับนำมาฝากเรื่องราวของการ แต่งกิ่ง ทุเรียน นะครับหมู่สังกิ่งนะครับท่านผู้ชมครับท่านที่ สนใจปลูกทุเรียนนะครับตอนนี้อยากจะแนะนำให้ท่านได้ มาปลูกทุเรียนหมู่สังคิงนะครับเป็นทุเรียนที่ กำลังมาแรงนะครับ ก็เป็นทุเรียนที่กำลังมาแรงแล้วก็ เรื่องราวของ แนวโน้มนะครับ ที่ดีทั้งราคาและก็ การจัดการการดูแลรักษาก็ง่ายนะครับทนต่อโรค ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ โอเคครับสนใจก็ทักทายกันมาตาม ID Line ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ ของทางสวนคนเกษตรนะครับท่านรอรับที่บ้านได้เลย นะครับแล้วก็ทางสวนเราก็มีปุ๋ยทุเรียนเล็กจำหน่ายด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ